โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม ARK Survival Evolved เช่นเคยครับผมวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำการตกแต่งนะครับบนเกาะลอยฟ้าตามที่หลายๆคนนะครับได้คอมเมนต์แล้วก็ผมจะทำตามสัญญานะที่สัญญาไว้หลายปีแล้วแหละครับ <laughs> หลายปีแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีนึงนะโอเค วันนี้ก็เดี๋ยวพาม้าน้ำไปเลยดีกว่าเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นมันมาว่ายวนแล้วก็ทำไมตัวมันมีแสงวะเฮ้ย เออ อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ได้จับนะตัวมีแสงเฉยเลยแล้วไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆเนี่ยตัวนู้นป่ะ เนี่ยน่าจะเป็นตัวเนี้ยเออมันมีแสงด้วยนะครับ ทำไมมันถึงมีแสงได้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวเราลองจับมันดูไหมเพราะว่ามันจับ passive อยู่แล้วนี่จับคู่เลยแล้วกันครับตัวนี้อ่ะใส่อาหารครับเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูว่าเป็นไงเฮ้ยตัวนี้เรืองแสงจริงด้วยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยนี่อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ของเราเองเว้ยตกใจหมดโอ้โหนึกว่าตัวโหดมาจากไหน นี่ไงตัวใหม่ตัวใหม่เรืองแสงสุดยอดโคตรเท่เท่กว่าตัวนู้นเยอะเลยคลิกขวาดูดิคลิกขวาเหมือนกันคลิกซ้าย ถ้าไม้ตายน่าจะเหมือนกันหมดมั้งเนี่ยเอาละเดี๋ยวไปกันเลยตัวนี้ทำไมได้พลังแสงนะรอบตัววะ โอ้โคตรเท่ มีแสงสีรุ้งด้วยมีคนบอกว่าเหมือนม้านิลมังกรเลยพี่เออก็ได้อยู่นะข้างหลังแม่งตามว่ะทุกคน หยุดตามหยุดตาม ไอเรื่องแก้ปัญหาไอปุ่มตามนี่ยังไม่ได้สักทีหนึ่งเดี๋ยวนี้ลองนะเติม speed speed เอาไปสักร้อยห้าสิบนะครับเลือดไป เรื่อยๆ สี่หมื่น แล้วก็ damage อ่า damage เป็น สี่พัน นะครับอาหารมีบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยอาหารหมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นไอ้ดำนะเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้ไปก่อนไอ้ดำมันจะอยู่ด้านหน้านู้น เอาละโอ้โหว่ายน้ำพลิ้วขึ้นเยอะโจมตีเรียบร้อยแรงอยู่นะครับ ว่ายต่อว่ายต่อโหฉลามฉลามใหญ่ฉลามใหญ่ไหวปะล่ะไหวอยู่ไข่เก๋าเข้ามาบอกเลยงานนี้สบายสบายครับพี่น้องเอาเลยเอาเลยเข้ามาเด้โดนหมดละมึงไปขึ้นบน โอ้โหเท่ แม่ตอนแรกไม่ได้ตัวนี้ตั้งแต่แรกวันนี้โอ้โหตัวนี้มันดูแบบเป็นตัวจรวดมันต้องทำสาย speed นะครับแรงกว่านี้ จัดไปเลย speed สี่ร้อยสามสิบสองดามง damage ไม่ต้องครับทีนี้โอ้โห เหมือนมันแบบกำลังกระเด้าน้ำอยู่อะโอ้โหเท่มากเลยแต่จะว่าไปแล้วมันคล้ายๆมันสะเทินน้ำสะเทินบกนะเนี่ย อ่ะยาวไปครับยาวไปเฮ้ยตัวละครเราก็หิวอยู่เหมือนกันนี่หว่าเดี๋ยวแดกเนื้อดิบไปก่อนนะตอนนี้ อ่ะกินไปครับกิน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  นี่ไงไอ้ดำอยู่นี่ครับโอ้โหมาถึงแล้วโอ้ยฉลามฉลามกระโดด ฉลามกระโดดนี่กับโลมาเลยเมื่อกี้เห็นกูเห็นชัดคาตาเลยทำได้ไงวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดจัดอุ้ยอุ้ยอึดด้วย อึดด้วยเอามาดิ ก็มาดิวะเฮ้ยมาดิวะตายปะล่ะโอ้ไม่ตายว่ะตัวนู้นฉลามตัวนู้นที่ว่าอึดๆนะที่กระโดดเมื่อกี้แม่งโคตรสุดยอดมันตายยากเหลือเกินฆ่าไม่ได้ว่ะ ตายยังอ๋อนี่นี่นี่จะน่าจะเป็นสองตัวนี้ครับโอ้ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย ขึ้นก่อนดีกว่าครับทุกคน ขึ้นได้ป่ะพวกมันอ่ะพวกมันน่าจะขึ้นไม่ได้นะฮะโอเค แล้วก็เดี๋ยวสั่งให้มันรอนะอยู่นี่ก่อนเรียบร้อยเดี๋ยวขี่ดำดีกว่าเว้ย ทำไมตัวกูมันแข็งวะเนี่ย ตัวผมเมื่อกี้อยู่ในน้ำแล้วมันแข็งเหลือเกินอย่าบอกนะเดินไม่ได้เดินได้ป่ะเดินได้อยู่ เอาละเดี๋ยวให้ดำนะครับลงไปฆ่าเลยเผานี่ต้องเจอนี้เว้ยเวลตั้งห้าร้อยสี่สิบว่าแล้วทำไมมันอึดจริงครับข้างล่างนี้อะไรเนี่ยพาราซออ่ะเผาไปก่อน โอเคมุ่งหน้าสู่เกาะลอยฟ้า ผมว่าเกาะลอยฟ้ามันน่าจะมีสัตว์เราอยู่ข้างบนนะถ้าผมจำไม่ผิด คิดว่าอาจจะเป็นบาฮามุดหรือเปล่าอ่ะมีคนถามว่าไดโนเสาร์หายไปไหนหมด ก็มันมี mod พังนะ mod พังก็เอาออกพอออกปุ๊บหายเลยนะครับเออแล้วนี่เกาะลอยฟ้ากูจะยังอยู่ไหมเนี่ย เป็นห่วงว่ามันจะไม่อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองขึ้นไปดู มันจะอยู่เหนือเกาะคาโน่นะครับขึ้นสูงก่อนขึ้นสูงก่อน หายแล้วชัวร์เลยเนี่ย มีไหมไม่เห็นมันโหลดเลยว่ะโอ้ยยังอยู่เว้ยยังอยู่แล้วนี่ครับบาฮามุดเราครับผมครบสามเกาะป่ะครบอยู่เริ่มจากเกาะไหนก่อนละที่เราจะมาทำการนะครับสร้างเอาละลงเกาะนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เรียบร้อยว้าวที่มันเรียบนะครับน่าจะสร้างง่ายอยู่เอาละวันนี้นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย น่าจะเป็นอันนี้นี่ Street Smithy กับ Garden Smithy ซึ่งเดี๋ยวเราดูนะว่าเราผลิตได้เลยหรือเปล่าได้เลยนี่หว่าอ่ะเอามาก่อนอีกอันนึงขาดไม้เมื่อกี้ผมผลิตเป็น garden มานะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้างในนี้ เดี๋ยวเราจะวางแบบริมๆหน่อยเพื่อให้เกะกะ อ่านะครับ โอเคข้างในมีของเยอะเลยทุกคน แล้วมันมีต้องใช้แบบ snowball ด้วยไอ้บ้า snowball ว่ามาจากไหนเนี่ย คือผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ แล้วก็ foundation หินก็จะใช้เป็นพวกหินเป็นหลัก นะครับ เฮ้ยมีหลายอย่างเลยมีของซันตาคงซานตาคลอสก็มีนะครับ เฮ้ยมีโอลาฟด้วยเหรอเฮ้ย โอลาฟน่ารักดีว่ะผมไปหา snowball ไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวผมจะลงไปฟาร์มทีเดียวเลยแล้วกัน ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ นี่ไงไม้เป็นหลัก มีเหล็กดิบบ้างนะครับบางอัน มีไข่ไดโนเสาร์ก็มีอ่ะ ก็ใช้เยอะพอสมควรเดี๋ยว snowball นี่คือปัญหาแล้ว โอ้มีสวยๆก็มีเนี่ยสร้างให้เป็นบ้านหรูยังได้เลยนะครับ ต้นมงต้นไม้เทียมนะครับคนเทียมไดโนเสาร์เทียมก็มี นี่ข้างล่างใช้แต่หิน โอ้เยอะมาก ตอนแรกนึกว่า mod มันจะมีของไม่เยอะทำไมทำมาโคตรสุดๆเอาละได้เวลาฟาร์มครับไป เดี๋ยวเปลี่ยนหน่อยเอาดำออก ไปเอานี่แทนครับบาฮามุด เพราะว่าเผื่อเจอเทพระหว่างทาง นี่ตัวนี้โคตรเท่นะครับ ไปแล้วหูเหมือนเท่ขึ้นว่ะ เมื่อก่อนมันจะไม่ได้ลำแสงอลังการขนาดนี้นี่หว่าหรือกูคิดไปเองวะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานอาจคิดไปเองครับเอาละลงมาก่อน ลงตรงนี้ก่อนตรงนี้มีตัวอะไรบ้างเนี่ยมีธรรมดาทั่วไป ระเบิดครับด้วยพลังดาบโอ้โหมันเป็นดาบยิงลงจากข้างบนมันดาบหรือมันหอกมันมองไม่ทันครับแต่ว่าท่าเท่มากเลย แล้วก็กด X โอ้โหกด X ยิงดาบแบบ เอฟเฟกต์อลังการมากนะครับทุกคน สุดยอดคลิกขวา คลิกขวานี่จะเป็นการพ่นไฟครับ พ่นไฟไปพ่นไฟไป โอ้พ่นนานนี่หว่ามีการ cooldown ด้วย ส่วนคลิกซ้ายไม่มี เหมือนจะมีเสียง bug ไอไอพ่นว่ะ อ่ะถอดออกก่อนทำไมมันชอบ bug ไอพ่นไม่รู้เหมือนกันเอาละจุดแรกที่เราจะฟาร์มก็คือทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มไม้ก่อน ผมต้องมาเช็คดูก่อนว่าไอ้พวกแรดพวกนี้ฟาร์มได้หรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ยมีแรดของมิดอยู่นะครับเอ้าถล่มตรงนี้สักชุดหนึ่ง ขอดูแรดหน่อยแรดทองครับ ทำอะไรได้บ้างตัวนี้ ตอนนี้มีของมีอะไรเพียบหมดเดี๋ยวลองให้มันฟาร์มดูก่อน ฟาร์มได้ปะ เริ่มจากหินก่อน หินวิ่งผ่านแตก แต่ฟาร์มไม่ได้ถ้ามันฟาร์มไม่ได้มันก็น่าจะไม่ได้แหละอ่ะเริ่มจากไฟเบอร์แล้วกันถ้างั้นตรงนี้หย่อมไฟเบอร์เยอะดิเริ่มครับทำฟาร์ม ฟาร์มมาราธอนวันนี้รู้สึกว่าจะมีอีเวนต์นะครับ holiday ด้วยซึ่งเราจะได้การคูณไปด้วยนะครับเราคูณอยู่แล้วห้ามันจะคูณให้อีกสองเป็นสิบน่าจะคิดว่านะเดี๋ยวเราต้องลองเก็บหินดูถ้าหินเป็นสิบก็คือใช่นะครับ ใช่ป่ะก็ยังห้าอยู่นี่ว่าไม่ใช่แล้วกูกูมั่วแล้วตอนนี้โอ้โหเฮ้ยแต่เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ตอนนี้น่าจะแก้แล้วมั้งโอเค ไฟเบอร์ออกไปเยอะๆเลยเอาไปหลายหมื่นเลย damage แรงก็ขึ้นเยอะนะครับดูดิเห็นไหมแป๊บเดียวเป็นหมื่นอะ นี่เราคูณแค่ห้าเองนะ ยังกับคูณร้อยอะทุกคนเกาะกูช่วยปะเนี่ย เออไอเกาะถุงมือโพมันช่วยหรือเปล่าวะ มันฟาร์มโหดเกินไปนะแล้วก็ทีนี้หินครับหินต่อ หินต่อเอาไม่ได้แล้วนี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชคดีเมื่อกี้หันไปเห็นพอดี คือต้องเอาของที่ไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้ทิ้งไปก่อนซึ่งแม่งเยอะมาก บูปงบูปิ้นนี่เอาออกไปเลย ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้พอ เดี๋ยวลองดูนะน่าจะได้แล้วรอบนี้ นี่เออได้เยอะจริงว่ะตีทีเดียวหกร้อยกว่า เอาเท่าไหร่ดีวะเนี่ยหินเนี่ย เอาไปสักหมื่นหนึ่งแล้วกันอ่ะตีไปเรื่อยๆให้ครบหมื่นนะครับ ข้างหน้าอีกหลายก้อน โอเคตรงนี้ได้ป่ะได้อยู่หูตีทีล่วงเอาไม้ต่อไม้ต่อนะครับ ไม้นี่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะใช้เยอะ พอสมควรเลยตีมาตีมาไอหินนี่หาง่ายแต่ว่าต้นไม้มันจะอยู่ห่างพอสมควร เอาละมาต่อ ฟาร์มกันยาวเลยนะวันนี้บอกเลย เอาให้เต็มที่ ได้ยินเสียงตัวอะไรตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวอ้าวนั่นกูว่าแล้วกูได้ยินนานแล้วติดเด้อมึงหืมสอยด้วยเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหลายเจ็บหลายเออโดนมึง ส่วนแมงป่องสอยสอยเข้าปะเนี่ยไอตัวนี้มันแบบน่าจะเป็น badass ที่เลือดเยอะพอสมควรว่ะไปนู่นแล้วเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยเลือดสี่พันอุ้ยโดนอะไรอีกวะเนี่ย ดีโลดีโลจองเวรจริงว่าวันนี้ แมงป่องหายไปแล้วช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวเราเอา pickaxe มาก่อน pickaxe damage เยอะๆมีป่ะห้าร้อยกว่าเอาได้อยู่นะครับเอ้ยไม่เซ็ตละเอามา เตรียมครับทีนี้นี่โอ้โอ้โห เป็นพันครับแมงป่องช่างมันทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วเกาะผมเทพ มามามา ตัดเลยขอสักหมื่นหนึ่งแทสนะครับน่าจะได้อยู่หย่อมนี้ต้นไม้เยอะโอเคไล่ตัดไปเรื่อยๆ เก้าพัน กว่าแล้วอ้าวหมื่นแล้วนะครับต่อไม้ต่อ ไม้เมื่อกี้ยังไม่ครบหมื่นเลยเอาฟันต่อด้วยขวานนะครับของ ARK นะเขาให้มาเป็น costume ก่อนตัวเกมจริงรอไปเถอะ สองสาม ปีเนี่ย <laughs> เผลอๆเลื่อนด้วยแม่ง โอกาสเลื่อนเนี่ยมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกเลยอย่าไปคาดหวังว่าจะได้เล่นนะในปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าได้เล่นนี่ถือว่าเราโชคดีมาก ถ้ามันบอกต้นปีก็ผมว่ามันเลื่อนไปปลายปีนั่นแหละ ขนาด ดี แอล ซี มันยังเลื่อนหลายเดือนเลยโอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกันที่ดินแดนหิมะต่อเพื่อไปหาไอ้ลูกน้ำแข็งนะครับ ลูกน้ำแข็งจะได้จากอะไรวะ ตั้งแต่เล่นมาก็ไม่เคยได้ลูกน้ำแข็งสักทีหนึ่ง เอาล่ะครับบินมาครับทำไมวันนี้มันมืดมืดจังวะเนี่ย ขอปรับเวลาหน่อยได้ไหมทุกคนเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ผมปรับเวลานะครับเป็นตอนบ่ายเออมันจะได้สว่างขึ้นเมื่อกี้มืดเกินนะเดี๋ยวส่งพลังส่งพลังดาบ กระแทกลงไปเจ็บจี๊ดถึงซวง ตายหมด ทีนี้ลงมาหาน้ำแข็งหน่อยน้ำแข็งได้จากอะไรวะ น้ำแข็งน้ำแข็ง ไม่มีเลยตรงนี้น้ำแข็ง นี่อะไร เฮ้ยอันนี้เป็นเศษอะไรวะเนี่ย งงมากเลยเหมือนมีใครมาทาสี เฮ้ยตรงนี้ก็มีว่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยในดินแดนหนาวเพิ่งเพิ่มใหม่เหรอ อันนี้โจมตีไม้ก็ได้ไม้นะครับ มันไม่ได้ก้อนน้ำแข็งว่ะ สงสัยเราต้องผลิตป่ะไอ้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยเมื่อกี้มันคือ snow ใช่ไหมเดี๋ยวลองพิมพ์ snow ดูนะครับเผื่อจะขึ้นมา อาร์ อาร์ Snow Machine มันก็ใช้เป็น Snowball Snowball ก็ไม่มี เออแล้วผมจะหามาไงวะเนี่ย Snowball ผมไม่รู้จะเอาจากไหนจริงๆเว้ยเฮ้ย ต้องไปฆ่าสัตว์เหรอฆ่าสัตว์ซึ่งไม่น่าจะใช่แน่ เดินเก็บหิมะมันก็ไม่ได้มันไม่สามารถเก็บหิมะได้ ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวกูเสกแม่งเลยอะไรหายากๆเนี่ย โอเคมาครับเก็บของก่อนสีม่วงลงมาพอดีได้อะไรเนี่ย ดูก่อนตอนนี้เอ้ยเนื้อดีนี่ว่า Shadow Steak เอาเก็บหมดเลยแล้วกันไปครับเอาเก็บได้แค่นี้ครับผม ถอยก่อนถอยก่อนด้านนู้นตีกันอยู่ เดี๋ยวจัดด้วยบาฮามุดเลยดีกว่าพี่น้อง เอาละครับเตรียมตัวตาย นี่นี่ห้าล้านโอ้โหมี dummy อยู่นี้ด้วยเหรอ ทำไม damage กูห้าล้านเองวะ เบาเกิน เอาแต่ติดลบพันล้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อติดลบนี่ท่ากัดนะครับ ไอ้ท่าพลังนี่แค่ห้าล้านแล้วยิงดาบอะยิงดาบเท่าไหร่ ยิงดาบโหยิงดาบห้าล้านแบบโคตรทีเลยนี่ว่า สุดยอดเนี่ยไป โจมตีถล่มป่ากันหน่อยเถอะ หา snowball snowball มีปะเนี่ยโอ้ยิงดาบรัวๆโอ้โห โคตรสวยไปแล้วไปแล้วไปแล้วขี้เกียจเล่นอยู่เดี๋ยวเป้าหมายภารกิจเราทำไม่ทันอีกนะครับเราต้องไปสร้างบ้านข้างบนเอาเท่าที่ได้นะอันไหนไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง บินตามดาบมาเลยนะเนี่ยโอ้โหดาบบินยาวอยู่เหมือนกันเว้ย ผมว่าตราบใดที่เราบินตามมันมาเนี่ยมันน่าจะแบบบินไปได้เรื่อยๆ นะครับ โอเคขึ้นสู่เมฆตรงนี้เลยนะเดี๋ยวจะเจอเกาะโอ้โหเกาะเรานี่เหมือนเกาะลับเลยน้องๆสุดยอด เมื่อกี้เราวางของไว้ตรงนี้บ้าง โอ้โหพอมาขี่ตัวนี้แล้วใหญ่จนมองของแทบไม่เห็นนั่นจะเป็นอันนี้มากกว่านะ อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้อันเมื่อกี้ผิดนะครับจำผิด เอาละเดี๋ยวลงมันนะครับไว้ตรงนี้ เรียบร้อย เราจะเอาไม้เติมนะครับไฟเบอร์แล้วก็มีหิน ไม้เรามีน่าจะเยอะอยู่นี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 ่โอ้โหมหาศาลนะครับนี่ฟาร์มเองหมดนะเว้ยไม่มีเสกนะ ก้อนหินมีน้อยว่ะก้อนหินมีแค่นิดเดียวอันนี้อะไรอ๋ออันนี้ Puppet Master ทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะตัวนี้ อ่าแล้วก็ไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์โอ้โห ไฟเบอร์มีกี่หมื่นวะเนี่ยโคตรเยอะอ่ะใส่ ยังเหลืออะไร snowball snowball เอาจากไหนที่ตัวก็ไม่มีช่างมันอันไหนไม่ได้ไว้ก่อนแล้วก็จะมี thatch thatch โอ้โห thatch ก็เยอะเช่นกันอ่าใส่ครับ ตอนนี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวดูไอ้กวางนี่ใช้อะไรใช้เหล็กเหล็กมีปะ เหล็กน่าจะไม่เยอะมากอ๋อเหล็กมีแค่นี้เองเหรอ โอ้โหเสียดายอยากได้อันนี้เดี๋ยวเสกเหล็กมาเลยแล้วกันนะทุกคน ไอ้เหล็กกับ snowball มันเสกได้ปะเนี่ยลอง snowball ดูก่อน snowman มี snowman snowball <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังหาไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาจากไหนเออนี่นี่นี่ snowball ขอเสกเลยแล้วกันขี้เกียจแบบไปหาแล้วหายากใครรู้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปหาถ้าตอนนี้ผมขอเสกก่อน เดี๋ยวคลิปไม่เสร็จ อ่าเหล็กนะครับเราจะเอามาเป็นหมื่นเลยแล้วกันนะเพื่อให้สร้างได้ใน part นี้เลยทีเดียวไม่ต้องหลาย part อยู่ของไม่มาอีกก็ดีเนี่ยของเต็มว่ะ โอ้โหอ๋อเต็มเพราะไอ้ snowball นี่เองไอ้บ้า มันมาไม่ stack ด้วยนะครับตอนนี้ งั้นเท่ากับว่าผมต้องเอาเหล็กมาใหม่ ingot อ่าโอเคแล้วก็นี่หนึ่งหมื่น จัดไปสองหมื่นเลยดีกว่าหมื่นหนึ่งกลัวไม่พอนะครับอ่ะ ใส่ครับใส่ครับเรียบร้อย ก็ได้หลายอย่างอยู่นะครับตอนนี้อ่าเรามาเลือกกันดีกว่า มันมี ceiling และ foundation เดี๋ยวดูพิมพ์ foundation ไปเลยเราจะได้รู้ว่า foundation มันมีกี่แบบ foundation ตอนนี้มันมีแบบ jungle ซึ่งมันจะให้บรรยากาศแบบเป็นโบราณโบราณนิดนึงอันนี้เราฟาร์มเองนะครับอันนี้เป็นหินที่เราลงไปฟาร์มมาเมื่อกี้ แล้วก็ fountain นะครับเป็นพวกน้ำพุต่างๆเอามาลองก่อนอย่างละหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าเป็น แนวอิฐนะครับก็เป็นอันนี้ก็ได้โอเค craft มาได้สิบห้าเดี๋ยวลองวางดูก่อนว่าลักษณะ foundation นะครับเป็นยังไงบ้าง โอเคขอดูหน่อย อ๋อมันก็จะเหมือนกับ ที่เราไปเห็นนะทุกคน เราจะสามารถเห็นมันได้ตามพวก อารยธรรมโบราณนะพวกนี้แล้วนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่เป็นเศษที่มันแบบเป็นรอย scratch อุ้ยสูงเกินนี่หว่า อ๋อตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่สูงมากจนแบบไม่สามารถวาง foundation ได้เลยครับเนี่ยเขาบอก too high above ground เอาสร้างไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไงดีถ้าสร้างไม่ได้แบบนี้งั้นเดี๋ยว cancel แป๊บ เราต้องเอาเป็นของประดับมาก่อนแล้วกันถ้างั้น เดี๋ยวลองต้นไม้อะต้นไม้ที่เป็นต้นไม้หิมะ กวางครับกวางกวางของซานตาคลอสเอามาลองดู ทำให้มันได้บรรยากาศแบบ holiday หน่อยแล้วกันอะ วันนี้ไหนๆสร้างใหญ่ไม่ได้ก็ขอเป็นแนว holiday โอลาฟขาดอะไรเนี่ยโอลาฟขาดไอ้นี่เว้ยแครอท อ่ะเน้นต้นไม้มาก่อน ได้แค่นี้เดี๋ยวแครอทค่อยว่ากันทีหลัง ดูนี่เมื่อกี้เราผลิตอะไรมาบ้างนะของ โอ้ยของมันเยอะยาวมาถึงนี่เลย สุดยอดอ่ะเตรียมมา เตรียมไว้หมดเลยนะครับวางชุดนี้ก่อน เต็มแล้วอ่ะได้แค่นี้ ทีนี้เริ่มจากต้นไม้ก่อน อ่าต้นไม้แดนหนาวได้อยู่นะครับวางได้อยู่ ไม่แน่ว่าไอ้ตรงสูงๆนี่ป่ะที่วางไม่ได้ตรงสูงๆนี่ก็ได้นี่อ้าวงั้นเราก็ลงกวางเราไปตรงนี้ นะครับโอ้โหสวย แล้วก็มันต้องมีประดับด้วยของขวัญนะครับนานาชนิด ของขวัญนี่ต้องเอามาเซตเลยมันจะได้ไวกวางเอาเป็นแบบสองตัวดีกว่ามันจะได้ดูดีๆวางหันหน้า เข้าหากันหรือยังไงดีวะเนี่ยเออหันหน้าเข้าหากันดีกว่า เรียบร้อยครับนี่เออแล้วก็ต้นไม้จริงๆน่าจะลงไปอีกต้นหนึ่งทุกคนเดี๋ยวต้องแต่งให้สวย ฉากหลังตรงนี้มันก็ต้องมีประดับ ของลงไปเยอะๆอ่าเอาของขวัญลงไปนะฮะหลายๆกล่อง โอเคนี่ลงไปเลยเหมือนกับประมาณว่าเราเนี่ยเป็นซานตาคลอสเว้ย แล้วก็บ้านเราอยู่ข้างบนไงเตรียมจะไปส่งของ ทีนี้ลองดูว่ามีบ้านไหนใช้ได้บ้าง ถ้าอันนี้ใช้ไม่ได้ผมว่าโอโซน่าจะพอได้นะ เออแล้วก็นี่มีบ้านด้วยนี่ว่า Gingerbread House บ้านขนมปัง แล้วก็มีบ้านน้ำแข็งอ่าสำเร็จรูปอยู่แล้วนี่ แล้วก็ไอ้พวกต้นไม้นี่มีไอ้นี่ด้วยคุกกี้รัน <laughs> คุกกี้รันมาไงวะเนี่ย โอ้โหนี่จะกงจะกันสวยๆเต็ม จัดเลย จัดให้สุด ซุ้มทางเข้าเว้ยโอ้ ซุ้มทางเข้าที่เรามักจะเจอตามงานน่ะ นี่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  ไอ้พวกแบบว่าซุ้มที่นั่งนะครับนอกบ้านก็มี อ่ะ ของตกแต่งประดับเอามาเยอะๆ อุ้ยเล่นกันไม่หมดหรอกเนี่ยวันนี้บอกเลยนะครับนี่มันสร้างเป็นแมปได้เลยนะเนี่ย ทุกอย่างที่มันให้มาเนี่ยเราสามารถสร้างแมปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากมันมีทั้ง Aberration Extinction มันเอามาหมดเลยว่ะ โอเคแล้วตอนนี้ของขวัญเพิ่ม เอามาให้หมดอ่ะได้แค่นี้เดี๋ยวทยอยวางแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ลองไอ้นี่ก่อนรากไม้เป็นไงบ้าง อ๋อมันเป็นไม้ที่ขึ้นที่พื้นนะตรงนี้ ก็ประดับความสวยได้แต่ผมว่าเดี๋ยวอันนี้ผมเก็บก่อนแล้วกันเฮ้ยเลือกโมเดลได้ด้วยเหรอ อ๋อปรับขนาดได้ครับอู้สุดยอดแล้วอันนี้ปรับขนาดได้ป่ะ เดี๋ยวดูก่อน pick up อันนี้คือเก็บ rename มี pick up กับ rename เหมือนจะเปิด inventory ได้ด้วย อ๋อมันสามารถใส่ของข้างในนะครับได้หนึ่งอย่างเป็นการแบบ เรามอบของขวัญให้คนอื่นนั่นเองครับ ทีนี้วางบ้านกันดีกว่า นี่เป็นบ้านนะฮะที่อยู่ในเมืองน้ำแข็งแต่วันนี้เราเอามาข้างบนก็พอได้ ใหญ่อยู่เหมือนกันอ่ะถอยมาอีกนิดนึงเฮ้ยผมว่าเปลี่ยนดีกว่านี่มาไว้ตรงนี้แล้วกัน บ้านสำเร็จรูป เรียบร้อยเนี่ยออกมาเป็นโดมเลยนะครับข้างในก็สวยอยู่นะ ข้างในพื้นนี่มันทำใหม่ป่ะหรือพื้นเดิมน่าจะพื้นเดิมนะครับเนี่ยแต่พอมันมีแสงสาดส่องลงมาจากข้างบนแล้วมันโอ้โหดูดีมากเลยสุดยอด นะจบไปอีกหนึ่งมีอะไรเล่นกันต่อเดี๋ยวนี้ลองให้หมดให้ครบนะครับบ้านแล้วก็นี่ของขวัญอีกหนึ่งแบบเอาไปตกแต่งต้นไม้นี่ใหญ่ป่ะ อุ้ยต้นไม้นี่เหมือนใหญ่นะ เดี๋ยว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 ต้องวางข้างหลังนี้น่าจะโอเคมันกบหมดปะเนี่ยลองดูก่อนดิโอ้โห ใหญ่ขนาดนี้เลยแต่มันให้ร่มเงาดีมากครับ ให้ร่มเงาแบบสุดๆไม่คิดเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าต้นแบบพอดีพอดีแล้วอันเนี้ยโห เอาปลูกต้นไม้ครับ มันจะได้น่าอยู่เพราะว่าตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่ จะแบบว่าร้อนมากเลยนะครับเขตนี้ ต้นไม้เมื่อกี้ผมเอามาหลายต้นอยู่เดี๋ยวลองอันนี้ดิ อันนี้เป็นไงโอ้อันนี้ก็ใหญ่นะอันนี้ไว้หลังตรงนี้แล้วกัน โอเคโห ชนเมฆเลยนะครับต้นไม้ แล้วก็เหลืออีกต้นหนึ่งอันนี้น่าจะไม่ใหญ่มากนะต้นนี้ โอ้แต่ก็ลำต้นหนาทีเดียว งั้นเดี๋ยวมาลงด้านนี้ดีกว่า ข้างหลังบาฮามุดนี้นะครับ ต้องปลูกต้นไม้ไปก่อน โอ้โหอย่างสูง นี่มันตัดได้ไหมเนี่ย น่าจะตัดไม่ได้มั้ง เอาละให้ความร่มเงานะฮะเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียว ทีนี้เราก็ลงของขวัญตกแต่งประดับไปเรื่อยๆอ่ะลงไป ลงไป เพื่อเตรียมไปมอบของขวัญให้เขาแล้วขึ้นขี่ได้ไหมเนี่ยไอ้พวกนี้ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยขี่ได้ด้วยนะ โอ้ได้จริงว่ะ เนี่ยมิยาบิสามารถเป็นซานตาคลอสได้เลย <laughs> เอ้ยเท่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  แจ๋วแต่ว่าชุดนี่เดี๋ยวค่อยมาหาชุดแต่งจริงๆมันมีชุดของมันที่มันเป็น costume อยู่นะที่เป็นของขวัญซานตาคลอสอ่ะ มันอยู่ไหนวะผมจำไม่ได้ อาจจะต้องหานานนิดนึงนี่นี่อันนี้ป่ะเออเนี่ยเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันเอาละวันนี้งั้นเปลี่ยนมิยาบิเป็นซานต้าเลยแล้วกันครับเดี๋ยวขอหมวกหนังหน่อยหมวกหนัง engram reset ชัวร์ ไหนๆก็ไหนๆละเราเป็นซานตาคลอสเลย เอาละโอเคจะเป็นซานตาคลอสที่เป็นเวอร์ชั่น เซ็กซี่มากๆนะครับเวอร์ชันนี้ เอาละพร้อม เดี๋ยวใส่หมวกนะซานตาคลอสนี่ เวอร์ชันนี้ก็ใส่นี่เลยเกาะอกนะครับเดี๋ยวลองมาขี่ใหม่เท่ขึ้นป่ะ อ่าเป็นไงทุกคนเห็นเปล่าพร้อมแจกของขวัญนะครับ วันคริสต์มาส โอเคเดี๋ยวยังไม่หมดเท่านั้นมีบ้านอีก บ้านโอ้โหบ้านขนมปังหลังเล็กมากนะครับ จะเอาไว้ไหนดีปะเนี่ย เอาไปไว้ในนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวดูนะ มันประมาณไหนวะ โอ้ยโคตรจิ๋วขยายไซส์ได้ไหม มันมีแต่ demolish นะครับขยายไซส์ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาเอาที่เหลือ มาตกแต่งเพิ่มวันนี้ต้องเล่นให้หลายๆอย่างนี่ต้นคริสต์มาสนะครับเอามาด้วย ต้นคริสต์มาสต้องเอามาหลายๆต้นหน่อย อ่าแล้วก็มีหญ้าเฮ้ยเราปูหญ้าได้ด้วยเหรอ มีหญ้าสั้นกับหญ้ายาวครับ ลอง ทั้งยาวทั้งสั้นเลยแล้วกันครับแหมมันจะได้เปรียบเทียบกันว่ายังไงดีใครเจ๋งกว่า โอเค แล้วก็ไอ้พวกนี้เมื่อกี้เราก็เอามาแล้วแต่เรายังไม่ได้เอามาติดตั้งนี่หว่า มีของแต่งบ้านเนี่ยสวยๆชอบมากเลยเอาละทุกคนเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ขนของมา ใส่กันเลยเรียบร้อยขนได้ทีละนิดทีละหน่อย เดี๋ยวไปวางคุกกี้รันก่อน คุกกี้รันจะตัวใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวลองดู นะครับแล้วก็ fountain fountain มีแค่หนึ่งไม่ต้องมาเซตก็ได้อะลง fountain ไปก่อนเลยนะครับเป็นแบบ ถาดที่เป็นน้ำพุ อ่าเฮ้ยใช้งานได้นี่หว่า มีอะไรบ้างมีเก็บมี option นะครับปกติ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษตัวคุกกี้รันเป็นไง ตัวคุกกี้รันต้องวางบนโต๊ะเหรอ อ๋อวางเฉยๆไม่ได้ครับต้องมีโต๊ะวางด้วยนะครับคุกกี้รัน ไม่ได้ไม่ได้อันนี้วางไม่ได้อ่ะช่างมันแล้วกันแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นม้านั่งครับม้านั่งเดี๋ยวลองวางด้านข้างนี้ วางต่อกันหลายๆตัว อ่า มาแค่สองอันใช่ไหม อ๋อนี่กดลงไปนั่งได้ทุกคน What the fuck แล้วก็จบเลยจบเลยทุกคน นั่งปุ๊บเกมแม่งหลุดแล้วก็คือหายหมดอะโอ้โห เจ็บใจจริงๆงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นะครับก็คงต้องจบไปเท่านี้แหละเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างคือ save มันหายแล้วเราไม่สามารถต่อได้แล้วถือว่าซวยไปก็แล้วกันนะครับยังไงก็กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าผมแบบต้องไปเล่นใหม่อ่ะทุกคน ถ้าไม่มีไลค์เนี่ยผมคงไม่อยากจะเล่นแล้วนะครับอ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับผม